รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
โรงเรียนลุ่มลำชีนิรมิตวิทยา สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ สถานที่ตั้ง บ้านป่ายาง ตำบลลุ่มลำชี อำเภอบ้านเขว้า จังหวัดชัยภูมิ มีพื้นที่ 50 ไร่ เปิดการสอนเมื่อปีการศึกษา 2537 เป็นสาขาโรงเรียนบ้านเขว้าวิทยายน เมื่อวันที่ 10 สิงหาคม 2540 กรมสามัญศึกษาประกาศจัดตั้งเป็นโรงเรียนเอกเทศ ให้ชื่อว่า โรงเรียนลุ่มลำชีนิรมิตวิทยา ปีการศึกษา 2552 โรงเรียนได้โอนไปสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ กรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น กระทรวงมหาดไทย ถึงปัจจุบัน มี นายอุดร มาสิงห์ เป็นประธานคณะกรรมการศึกษาขั้นพื้นฐาน นางสาวฉัตริญญา หินประกอบ เป็นผู้บริหารสถานศึกษา ได้แบ่งโครงสร้างบริหารเป็น 4 ฝ่าย โดยมีนายสวัสดิ์ รัตนวิชัย หัวหน้าฝ่ายอำนวยการ นายสุมิตร หล่มสัก หัวหน้าฝ่ายวิชาการ นายชินวัฒน์ ยืนชีวิต หัวหน้าฝ่ายกิจการนักเรียน นายสุรเชษฐ์ ภิรมย์ศรี หัวหน้าฝ่ายบริหารงานทั่วไป โรงเรียนได้จัดสภาพแวดล้อม ร่มรื่น สะอาด สวยงาม ปลอดภัย ห้องเรียนเพียงพอ มีแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย เช่น ห้องสมุด ห้องปฏิบัติการทางภาษา ห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ห้องปฏิบัติการทางวิทยาศาสตร์
ด้านหลักสูตร โรงเรียนจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 ถึง 6 มัธยมศึกษาตอนปลาย จัดแผนการเรียนสายวิทย์-คณิต และการจัดการศึกษาเรียนรวมสองวุฒิแบบทวิศึกษา กับวิทยาลัยสารพัดช่างจังหวัดชัยภูมิ และวิทยาลัยเทคโนโลยีชัยภูมิบริหารธุรกิจ แผนช่างยนต์ แผนคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ด้านวิชาการ โรงเรียนได้จัดกิจกรรมการเรียนการสอนเป็น 8 กลุ่มสาระการเรียนรู้ โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ กลุ่มสาระภาษาไทย กลุ่มสาระคณิตศาสตร์ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์ กลุ่มสาระสังคมศึกษา กลุ่มสาระสุขศึกษาและพลศึกษา กลุ่มสาระศิลปะ กลุ่มสาระการงานอาชีพและเทคโนโลยี กลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ และจัดหลักสูตรอาชีพให้กับผู้เรียนรายวิชา SBMLD
ความภาคภูมิใจนักเรียน ด้านดนตรี เด็กชายนิพนธ์ งดสันเทียะ ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการเดี่ยวโหวด ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 2 การเดี่ยวโปงลาง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้น ผู้ฝึกสอน นายอาทิตย์ จันทร์แดง สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 เด็กหญิงสุพรรณิกา เจิมขุนทด ได้รับรางวัลเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับที่ 1 การขับร้องเพลงไทยสากล ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนต้นหญิง นายรัฐพล คำอ้าย นายณัฐพล วสันตดิลก นายดุลยวัฒน์ จันค้า นายวรวิทย์ ชาญเข้า นายอลงกรณ์ มะลิซ้อน นายไพศาล เพียซ้าย ได้รับรางวัลเหรียญเงิน การประกวดวงดนตรีสตริง ระดับชั้นมัธยมศึกษาตอนปลาย ผู้ฝึกสอน นายอาทิตย์ จันทร์แดง และนายสุรเชษฐ์ ภิรมย์ศรี จากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 30 ด้านวิชาการ เด็กหญิงสุชาวดี มั่งมี เด็กหญิงเขมณัฐ จินตบุตร เด็กหญิงสุพรรณิกา เจิมขุนทด เด็กหญิงวิจิตรา เชื้อโต เด็กหญิงทิฆัมพร เจียงพุทรา ได้รับรางวัลชนะเลิศอันดับที่ 1 การแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ระดับจังหวัดชัยภูมิ ผู้ฝึกสอน นางนิภาลัย แนวโอโล กรมศาสนาและสำนักวัฒนธรรมจังหวัดชัยภูมิ ด้านกีฬา เด็กชายนิพนธ์ งดสันเทียะ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทกีฬาเปตองเดี่ยว รุ่นอายุ 14 ปีชาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ นายชินวัฒน์ ศรีสันเทียะ ได้รับรางวัลชนะเลิศประเภทกีฬาเปตองชูตติ้ง รุ่นอายุ 18 ปีชาย เด็กชายพีรพัฒน์ เพิ่มชีลอง ได้รับรางวัลชนะเลิศทุ่มน้ำหนักรุ่นอายุ 16 ปีชาย องค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ ผลงานของสถานศึกษา ได้รับรางวัลสถานศึกษาแบบอย่างการจัดกิจกรรมการเรียนรู้และบริหารจัดการตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง วงเล็บสถานศึกษาพอเพียง ประจำปีการศึกษา 2563 จากกระทรวงศึกษาธิการ ได้รับรางวัลให้เป็นองค์กรระดับส่งเสริมคุณธรรม ประจำปีงบประมาณ 2564 จากคณะกรรมการส่งเสริมคุณธรรมแห่งชาติ จังหวัดชัยภูมิ ผลงานของผู้บริหารสถานศึกษา นางสาวฉัตริญญา หินประกอบ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษา และบุคลากรทางการศึกษาดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช 2563 จากสมาคมผู้บริหารโรงเรียน สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทย ผลงานของครู นางนิพาลัย แนวโอโล ได้รับรางวัลครูผู้สอนดีเด่น ด้านการสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ จากกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม นางศิวรักษ์ ศรีดำ ได้รับรางวัลครูดีในดวงใจ นางสาววรรณภา อัคศรี ได้รับรางวัลครูสอนดี นายอาทิตย์ จันทร์แดง ได้รับรางวัลครูสอนดี นางปิยวรรณ สมานพันธ์ ได้รับรางวัลบุคลากรด้านการศึกษาดีเด่น จากองค์การบริหารส่วนจังหวัดชัยภูมิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวฉัตรปริญญาหินประกอบ ผู้อำนวยการสถานศึกษาโรงเรียนลุ่มลำชีนิรมิตวิทยา เศรษฐกิจพอเพียงในโรงเรียน เป็นแนวทางให้ผู้บริหาร ครูผู้สอน สามารถประยุกต์ใช้กับการเรียนการสอน เป็นแนวทางทำกิจกรรมเสริมในโรงเรียน กิจกรรมชุมชนแบบมีส่วนร่วม การพึ่งตนเองเป็นหลัก ที่เน้นความสมดุลทั้ง 3 คุณลักษณะคือ พอประมาณ มีเหตุผล และมีภูมิคุ้มกัน เป็นกระบวนการสร้างคนให้กับสังคม ที่เป็นคนตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ให้มีวิธีคิด วิธีการควบคุมตนเอง ในการตัดสินใจในการดำเนินชีวิต หรือตัดสินใจกำหนดตนเอง ให้มีจิตใจเข้มแข็ง อดทนต่อสิ่งยั่วยุ มีจิตสำนึกที่ดี ใจกว้าง มีเหตุผล มีจิตสาธารณะ คำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก โดยสร้างความตระหนักให้เกิดขึ้นในตัวครูและนักเรียน